ก็ไปตาที่แล้วนี่ลูกเต๋านี่ไม่ได้ใช้เลยเนาะ
วางไว้ทำไมก็รู้เอาสวัสดีก่อน
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าสู่ตอนที่2ของ CC Project
สองของทาง CC Project
ครับผมเป็นการ crossover ณ
โอเคคอร์สโอเวอร์อีกแล้ว ใช่
มักกะสันนะครับมักกะสัน
ครับนี่ลิฟต์ครับ
ลิฟต์ในหาที่ลิฟต์เราอยู่ข้างลิฟต์นะครับ
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันแรปเตอร์ไม่ใช่ลิฟต์
เอาเราเนี่ย
อ๋อ
ลิฟต์นี่ดูไม่ดูดูไม่ดู
ไม่ดูไป
อ้าวโอ้โห
โอเค
คราวที่แล้วเป็นคลิปที่ใช้ในการไม่ใช่คราวที่แล้วไม่คลิปที่ใช้ในการแข่งแต่
เด็กที่แข่ง
deck ที่ใช้ในการแข่งอันนี้เราเป็น deck รุ่นใหม่บ้างครับเรารุ่นใหม่ไฟแรง
ใช่เป็นเด็ก G
deck G ฮะ
ครับผมนะ
deck G ก็หนักหน่อยใช่ไหมครับ
แรง G ใช่ไหม ดีนะตามนั้น
เกือบคิดไม่ทัน
ดี
อันนี้ sleeve ดูก็รู้นะครับว่า
โอเค
deck อะไรส่วนฝั่งนี้sleeve นี้เป็น sleeve ของคุณเคียวนะครับเขาชอบกินเบมาก
ฮะ
คุณเคียวนึกถึงนั้นเลยเหรอ
อ๋อ อะไรอ่ะ
โอเค เราสับกันดีกว่า สับกันเล่นไม่ใช่ สับเด็กอ่ะโอเคอ่ะตัด
โอ้เขาน่าสับเล่นนี่ก็น่านะ เขาน่าจัด deck ให้อีกคนเล่น
เอาดิเอาดิ
โอ้
เอาดิแปะมันโชคดีเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันได้ lucky draw
อ่า
จริงอ่ะเฮ้ยได้บ่อยนะผมเคย
ใช่ โอ้คนอะไรไม่รู้ได้ประจำ
เห็นได้แล้ว ทีหนึ่งนะอย่างน้อย
ใช่
ใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนสองครับ
ก็เนี่ยคนที่ได้ lucky draw บ่อยๆมันก็อย่างนี้แหละมันไม่ได้ดีหรอกมันก็ได้แค่นี้แหละ
เปลี่ยนสองกันครับ
ไม่เคยได้ที่หนึ่งได้แต่ lucky draw
ได้ lucky draw
มาเราทอยเต๋าห่วงกันดีกว่า
ครับผมเชิญก่อน
อ่ะสองครับ
สองครับโอ้ลิฟต์ข้างๆลิฟต์กำลังขึ้นอยู่
เต๋า ของชาย
ใช่
แก้ปากแตกได้เลยเนี่ย
สี่
สี่โอเค
ทำไมอ่ะ
ลิปมัน
อ่ะเริ่มก่อนเลย
ลิฟต์มัน
ครับผม stand up Vanguard ครับอิช
อ้าวเขาปล่อยเราแล้วอ่ะ
กันเนอร์เกียร์
เขาปล่อยเราแล้วอ่ะเออ
เขาไปเล่นต่ออ่ะ
ใครวะ
รอครับ
อัศวินแห่งประกายแสงมิวเลียน มิวเลียส
มิวเล่นเลนี่จะเป็นม้าเลยมั้ง
อ่ะเริ่มเลย
ดาโกคิดซีรีส์ดาโกคิดนี่ผมค่อนข้างชอบนะ
น้อยใจกันทำไมเนี่ย
มาเล่นเถอะ
เล่นเถอะ
ก็เล่นเถอะ
น้อยใจกันทำไมเนี่ย
ไลท์ครับ จบเทิร์นครับ
จบเถิดเอาเถอะจั่ว นะของดี มันมาทุกเกมเลย ไลท์ครับผมนี่ขู่ไว้เป็น full art ซะตี
ตาแรก no guard ครับ
โชว์ฮิวครับผมมี7 dam นะ
คิวกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันทดไม่ได้
ไม่ใช่
ใจเย็น
รอครับ
โอเค
ไลท์อีสโมเกียตีครับ15
15,000ไม่กาดครับสับทำไม
เช็คครับ
5,000 van ครับ stand and draw
น่ะได้ stand เลย
เมื่อกี้เพิ่งเล่นมุกเบรกไปทีนึงแล้ว
ride ครับ skill counter blast หนึ่งครับ soul blast หนึ่ง
อืม
หาการ์ดเกรดสองที่ไม่ใช่มันอ่ะ call ลง rear guard
มัวรวดเร็วทันใจ
เปล่าเปิดมาเจอพอดี
ตีไม่เข้าฮ่าฮ่า
ฮะ ตีเข้าใครบอกตีไม่เข้ามี boost
ฮ่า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 
อืม
โอเคอ่ะ16
แปะ
van
การหมื่นครับ
โอเค10
สาม
13
3
ใช่
5,000ไลท์หนึ่ง
5,000ครับ1ได้
เบ๊ะไม่มีอะไรครับ
แน่โอ้อันอารุทุไมมาแล้วนะ
อันใหม่
อันนี้ของใหม่จริงๆนะเนี่ย
ดอใช่
ทำไม
อันใหม่
อันใหม่
ถ้าของเก่าอ่ะ
อันเก่าเล่นทุกคลิปเลย
เก่า
เอาเลย
เอ้
ไล่ครับโคโรเจ็ด
ย
เป็นท่าสตัน
นี่ครับ
โอเค
เป็นของตายจริงๆอ่ะของตายในมือเธอจริงๆอ่ะ
อ่ะ โคโรเจตตีครับ 16,000 แมน
โนกาดครับผมเข้าเลย
เช็คหนึ่งครับฮิว
ฮิวได
ฮิว้ได้ด้วย
โอเคพลังโอเคครับผม
บวกพลังข้างครับเช็คสองฮิ
ฮิว7 แดม
ทดไปเจนแดม
แมจีการเดียนได้เลยนะเนี่ยครับ
ไม่ใช่ พลังให้ข้างเหมือนกันเนาะ
ครับผม
damage check ครับผม5,000 van stand ครับ
สแตนแวน
อันนี้ตีข้างครับ20,000
20,000 เอาเลยครับ
ใช่ไหมฮะ
stand
damage โล่งดีจัง
and draw ride ครับผม
อืม
stride เลยน่ะนี่มาจากนรกเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
กาเป็ด
เบส
กาเบรด
โอเค
เออ
อ่ะ skill ไม่ใช้ครับใช้ skill ไม่ใช้อ่ะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
เอ้า
เอ้า
อะไร
ก็ไม่ใช้อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ใช้ก็บอกไม่ใช้สิไม่มาใช้ skill ไม่ใช้ดีกว่า
โอ้ไอตัวนี้ผมชอบหมวกมันเท่ดี
ใช่ อ่ะเบาๆก่อน2 van ครับ
อ้าวตกลงเบาหรืออะไร
เฮ้ยโดเบานะมันโนวา
เออเบาแล้วมันโนว่า
นั่นเบา แก้ได้แก้ได้
โนกาดครับ
โกนาด
31,000ครับ
31,000
ใช่ตี hit first ครับ2ขึ้น
perfect guard ครับ
โอเคเช็คครับผม
ทิ้งฮิวเลย หนึ่ง
5,000ข้างครับจั่ว 1
อ่า
2 5,000ข้างครับฮิว
ฮิวได้ด้วย
อืม
ฮิวนี่มันจริง
เฮ้ย
รู้สึกพลาดที่เด็กที่แล้วเจ็ด
ตีฮิตไงแดม
เฮ้ยไม่18,000 28,000ข้างครับ
ตีฮิตไงแดม
ไปฮิตหงายแดมไปฮิตหงายแดมไหมนะ
มันไม่มี dam ให้หงายแล้วมันต้องโดน soul charge ฟรีด้วย
แต่นี่
โซชาร์จไง
อันนี้ปล่อย
โอเคจบ turn ครับ ไม่เดี๋ยวเตะเดี๋ยว
แลน
ลามเดี๋ยวลามไม่ดีไม่ดี
แอนดรอครับ
โดนแน่นอน
นี่ครับ สไตล์ครับ
ครับผม ตุดุง
ถึงถึงถึง
ตุดุง
โปเกมอน
เอา
โปเกมอน
บีบมะนาวข้างงูเลย
โปเกมอน
ใช้ skill โคโนเจ็ตครับ
ครับผม
ครับ
เตะไข่
ไปใครเอาลุกเลย
เด็กนี้มันเล่น
ใจเย็น
เด็กนี้มันเรียกเกรด2ได้ใช่ไหมงั้นก็ต้อง
โอ้ ใช่
เด็กตัวนี้
โอเค
ไว้ใต้เด็ก
อ่ะลืมเอา stride ออก
เอายืน26,000ซะงั้นเอา คนเรา
ลีเจียนยืน20,000
ดีเจนยืน20,000
อ่ะตีครับดื้อๆเลย
no guard เลยดื้อๆเลยเหมือนกัน
เช็คนะครับคี
ครับผม เฮ้ยมาเถอะ
หนึ่ง สองฮิวฮิวเอ๊ะโอ้โหมันต้องเล่น
ฮิว เยอะได้
อยู่ได้
แล้วเนี่ย
แดมหมดแล้วแดม
อยู่ได้อยู่ได้
หนึ่ง
หมดแล้ว
โอเค อันใหม่
อันเก่า
อันเก่า
เอาครบมา
อ่ะ
สองเลน
8ดอกยืน16,000เหมือนกันเลยยืน26,000เหมือนกันเลย อ่ะ stride ครับ ไม่ใช้เทค
อ๋อ
ง่ายๆอย่างนี้แหละ อ่ะ van ครับ
เท่าไหร่
12
2เป็น12
12 2 24 12
12 3 36
พอมานั่งท่องสุดคูณอยู่ป.4 ไง
กาด5,000ครับ
อ่ะ31ครับ
โนกาดครับ
3 1
เช็ค
1
3 3 2
พอ 2
3โอ้โห
ไม่มีอะไร skill ครับเมื่อฮิตทำการ search ฟรี1ตัวเกรด2ก็ได้เกรด3 ก็ดี
เอาขอบคุณครับแฟนคลับทุกคนฮิตแล้ว
เดี๋ยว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 
ฮิต
คนละฮิต
นี่คือ
โดนหลายดอกนะคนละฮิตอ่ะ
ไม่
อะไรโอ้ย combo
ไม่ได้
คอมโบโดนหลายดอกนะ
นี่คือเราไม่ได้มานั่งช่วยนะมานั่งช่วยปั่นเนี่ย
เอารับ dam ยัง
อย่างเลยครับ1 damage ชิงกิบวกพลัง van ครับ
ไม่ได้ช่วยดูไม่ได้ช่วยงานเลย
จบ
แต่หนึ่งดอ ไม่กักนี่มันสนุกกว่าเนาะ คิวคิวเอาคิวเอา
เหมือนด่าใครสักคน
เอาอะไรไม่ได้บังคับให้กักเว้ย
เหมือนด่าใครสักคน
มันเป็นเทคนิค
เออเป็นเทคนิค
เออ
เทคนิคหรือโกง
นั่นแหละกลับไปดูคลิป
เทคนิค เทคนิคหรือโกงไม่ใช่
ทิ้งเกสามครับสไตล์
ขายของทำไม
โอ้ยเราก็เน้นขายของแบบ
อยู่ดีก็อยากขายของ นี่ขายของ
อ๋อ
เออ
in-app purchase ไง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
skill ตัวโคโนเจดากอนครับความ
ครับผม
ยิงตัวเริ่ม
ตัวเริ่ม
ยิงตัวเริ่ม
บ๊ายบาย
เตะเตะ
เตะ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 
เตะตัวเริ่ม
ยิงตัวเริ่ม
ส่งกับกอง
โจมตี Vanguard ครับ 31,000
กาดเฉยๆเข้า
ยินเสพเฉยๆ
เหมือนว่าง
เฉยเฉย
เช็ค 1
เหมือนว่าง
เช็ค2เช็ค3ขี้หายไปไหนหมดเนาะ
damage check PG stand มั้งโด ไตโด
ต้องมีแผนอะไรแน่ๆเลย
เจเนเรชั่น
ที่ทำแบบเมื่อกี้
เปล่าว่าง
ว้า
ไม่ใช่อ่ะไม่น่าเชื่อ
skill counter blast หนึ่ง
คนเจ้าเล่ห์อย่างเงี้ยไว้ใจไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เออ
เออแผนสูง
จริงๆมันคอทับก็ได้นะแต่เขาอยากเสร็จก็งงเออ
อ๋อ มันต้องมีอะไรแน่
ไม่มีอะไรแล้วแหละเขามาขนาดนี้แล้ว
5,000 5,000
ครับผม
อ่ะ
ลูกเต๋าลูกเต๋าลูกเต๋า
โอเคอ่ะ
เต๋าลูกเต๋า
ๆลูกเต๋า
5,000นี่
สมชายเปล่า
เออ
อ่ะ5,000 5,000 อ่ะ 11,000 van
เดี๋ยวต้องไปตามก่อนนะเนี่ย
11,000ใช่ไหมครับ กับ5,000ครับ
26,000ครับ
โนกาดครับ
เช็คหนึ่งเช็คสอง
เอาไม่หงายดำก่อนนะ
ไม่ต้องตีฮิต
อ๋อผมกาด
โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ได้พีจีมันไม่มีอะไรได้ยังไง
อ่ะเอาเลยเช็คเลย
ไม่หมายถึงอันนี้ไง trigger ไง
ครับผม
โอเคอ่ะอันนี้19,000 23,000
ครับผม
โจมตี vanguard ไม่ใช้ skill แล้ว
ไม่ใช่ skill หรอครับ
ไม่ใช้ไม่ใช้
งั้น no guard ครับ
โอเค อ่ะจบเลยครับ stride เอา
stand and draw ครับ
ฟินิกเพลิง
ทิ้ง
โอเค
stride ครับ
stride
ฮะ
คนน็อตคอม
โคนอสคอมมาน
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งเตะ
ไม่คนวัดหนึ่งอะไรหรอ
เสื้อฟ้าหนึ่งเต็ม
ไม่ใช่ skill โคโนเจตครับ
ครับผม
ใจว่ะ
ใจครับใจ
นี่ก็ใจเหมือนกันเนี่ยใจหมาทั้งนั้น
คอ
ละคร
ครับ
เพลงมันร้องไงนะใจหมา
31,000โจมตีแวนการ์ดครับ
ก็กาดสิรออะไรล่ะ โอเคอ่ะ
เจ๊ครับ
หงายแดมได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ ไม่ได้นะครับ1 2 3
ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
ตัวนี้ 18,000
ไม่บวกอะไร เท่านั้น
วันนี้มีกี่ใบฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
3 4 5 6 7 8 9ตีข้างเลยครับ
ตายตายตาย
จบแค่นะ
สแตนสิลูก ก็ ง่ายๆง่อยๆไปก่อนแล้วกันน่าจะง่ายกว่า
หืมหืม
ฮะเอ๊ะ
หืมทำไรฮะ
และดูว่าง
อ่า
บวก
เอาอย่างนี้เลย
อ่ะอันนี้ หมื่นมันต้องมีสองใบนี่เนาะ
ใช่ครับงั้นก็บวกอย่างนี้ครับ
อ่ะ 12,000แวนตีวีฮิตก็ไม่ได้หงาย
งั้น
12,000 12,000เองเหรอ
เข้าโซไปไงมันไม่ได้บวกอ่ะต้องมีเกรดสองสองตัว
เจนสองนี่
อ่ะอ๋อ27,000อ่ะ17,000
มา
โอ้ย 27,000เลยเหรอ่ะ
อ๋อ skill นี้ใช่ครับ
ได้เลย
โหตกใจเลยอันไมบวกแถวหน้าหมื่น
17,000 17,000
การหมื่นครับ
โอเคอันนี้ 16,000ครับ
เกินไป
รับคิวก่อน
รับอยู่ครับน่าจะหมดแล้วแหละ
1 2เอง
สองโอเคไม่แดม
เย่ ครับ
เงียบไม่ใช่นั่งเล่นเกมอยู่
พ่อหนุ่มมาเวล
อ่า ยากไง อากาศหมื่นกับอีก
ไม่ได้เลยต้องลงอีเวนต์
อันนี้หนึ่งได้
กำมะลาขาด
ครับ สองได้ครับ
สองได้เช็ค พลังข้างครับตัวหนึ่ง
มีสแตนนี่เอง เกือบไปแล้วเอ๊ะเกือบไปแล้วโอ้
เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วจบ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 
สแตน หนึ่งจอครับ
โอเค
ซ้ายครับ ได้เวลาของนายแล้วครับแรกนะคอก
ไม่อยากเล่น
ยังไม่ใช้ skill ใช้หรือไม่ใช้ก็ไม่
ใช้เลย
ใช้ครับ
กดไปเลย
คุ้มเลย
ที่นี่ใช้บัตรหนึ่งใช่ไหมครับ
ได้
เขาหนึ่งหงายตัวเองไปสอง
ไม่ครับ
ตอนตี
ไทยศูนย์
ไม่
ตอนตี
ไม่เดี๋ยวใช้ skill โค
อากาศ
เทคคานเทคคาน
โนเจ็ตก่อน
อ๋อ
ตี
อ่ะ
เขา
ดีเลยเด็กกำลังจะเอาพอดีเลย
เอาอ่ะเนี้ย
เอาตรงไหนวะ
เอออย่างตอนผมแข่งกันลิงยังว่าไปอย่าง
จ้ะจ้ะ
<laughs> ตอนนี้มันใช้ตอนตีใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
อ่ะโจมตีแวนการ์ดครับ skill หงายตัวเองใน
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งด้วย
G-Zone แล้วก็ counter blast หนึ่ง
เฮ้ยใบเดียวพอ
เฮ้ยหงายสองใบเลย
ใจเย็นใจเย็น
โห
เป็นมิกเซอร์เลย
บวกสามคีย์เลยเนี่ย
ความหนึ่ง
เท่าไหร่เนี่ย 31
บวก
31 31
31ครับ บวกคิ วะ
มัน
ไอ้มันห้ามเกียร์ศูนย์
ห้ามเกตอะไรกันนะ
เฮ้ยห้ามศูนย์นี่ว่ะ
ห้าม
ห้ามเกียร์
ห้ามศูนย์
ศูนย์ห้าม
นึก
การ
ศูนย์ครับ
ศูนย์
ว่าห้าม
การได้เกตหนึ่งขอพีจี
เข้าเลยอย่างนั้นอ่ะ
โอ้
บวกคีนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใจว่ะ
เฮ้ย
จ่ายอยู่แล้ว
คีพลังแวน
เฮ้ยช่วงนี้ยังเช็คคีไม่ค่อยเจอเลยครับ
เข้าเลย
ที่หนึ่ง เลขสอง
อืม
เลขสามขี้มาแล้วครับ
ถาม
หนึ่ง
หิว
สอง
คิ้ว ตายตายตาย
สาม yes โอ้
แพ้แพ้ ก็อาจจะใส่ท่าใหญ่แล้วหน่อย
แหมกักมือไปเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ มีท่าใหญ่มีท่าใหญ่
กี่ใบครับมือตอนเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
สองสามสี่
12 13
ว้า
เพราะมันใช้ท่าใหญ่มือมันจะหมดเลย
อ๋อครับผม
ก็เลยไม่ใช้
ก็เก็บไว้ปิด
ใช่
เราเป็น
มา
แมตช์กระชับมิตรนะตลอดการ
เดี๋ยวดูของมีของทางแท็บอีก
ใช่ครับเราต้องอย่า
ตู้กับซีซีใช่
ก็แมตช์นี้ก็จบไปแล้วครับ
ใช่
ผมชนะบ้างแล้วคราวที่แล้วผมแทบไม่ชนะเลยจำได้
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวมันมีน้องๆมาเนี่ยเดี๋ยวมีแมตช์หนึ่งน้องๆขอมา
ครับผม
อะไรอ่ะ
อุบไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูในแท็บแล้วกัน
ครับไปดูในแถวนะ
อ๋อ
ใช่เออ
ครับเรามีการอารมณ์เหมือนแบบว่าโอ้ติดตามต่อที่
ใช่
เซอร์ไพรส์
ใช่ใช่
channel
เซอร์ไพรส์
ไม่รู้ใครจะลงก่อนนะเดี๋ยว
<laughs> ผมมันจะลงช้ากว่า
ไม่หรอกแต่จริงๆก็ใกล้ๆกันแหละเนาะแล้วช่วงนี้ก็ใกล้ของใหม่ออกด้วยนะครับนะโอเค
ครับ ครับผม
นี่ไงขอบคุณเนาะที่มา
ครับผม
crossover กันอีกแล้ว
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ครับผมจับมือ
จำมาจำมาแล้วอ้าวโอ้
จับมือ จับมือจับกันอยู่นั่นแหละจับกันอยู่นั่นแหละเป็นพาร์กินสันแล้วไม่ใช่เฮ้ยมือสั่นนี่
ครับผมโอเค เอาล่ะก็ตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวอย่า
ครับผม
crossover ของฝั่ง CC Project ก็จะมี โค้ดสองตอนเดี๋ยวก็มี
สองคลิป ก็เจอกันหลักๆก็เป็นของตอนตลอด
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวคิดอะไรเมื่อกี้เราคุยกันเนาะเราคร่าวๆเป็นสคริปต์ครั้งต่อไป
ใช่ครับเราคร่าวๆอีกไม่บะหมี่นะครับคร่าวๆอย่างเดียว
เราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ
อาจจะกันคลิปหน้าครับติดตามทั้ง channel CC Project และ
โอ้บ๊ายบาย
TRAP channel ด้วยนะครับ
แท็บ Channel ครับผมบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะกด